สงกรานต์ไปไหนดี สงกรานต์ไปไหนดี โอ้700ถูกมาก บ้าไปแล้ว พักก่อน ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ อยากจะจองตั๋วค่ะเมื่อกี้ไปดูมาเขาบอกว่า0 บาท อ๋อ พอดีว่าซื้อตั๋วมาหรือยังคะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะ ต้องไปซื้อตั๋วทางด้านนู้นก่อนนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ ไปภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตนะครับ
สวัสดีครับโอ๊ตปราโมทย์ครับโอ๊ตปราโมทย์ครับ
สวัสดีครับ จะไปไหนนะครับ
จะไปภูเก็ตค่ะ
ไปภูเก็ตนะครับไม่ทราบว่าสะดวกไปเที่ยวบินไหนดีครับ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ใช่ไหมครับได้ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้
งั้นรบกวนขอเอกสารหน่อยนะครับหรือบัตรขับขี่ก็ได้ครับ โอเค คุณรวิตา ตอนนี้ถ้าสะดวกสุดก็จะมีเป็น flight ของ KA 123ครับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวทำตั๋วให้นะครับสักครู่ ไม่ทราบว่าสนใจอยู่ที่ราคาประมาณไหนครับ
ค่ะ เมื่อกี้ดูในเว็บเขาบอกว่า0 บาทอะ
0 บาทมันเป็นแค่โปรโมชั่นของเครื่องครับ มันยังไม่ได้รวมภาษีสนามบินกับราคาน้ำมัน ตอนนี้ถ้าด่วนสุดเลย 5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับ
โอ้ย ไม่มีโครงการคนละครึ่งเหรอคะ
พอดีไม่ได้รับกับรัฐเลยครับอันนี้
อ๋อค่ะ โอเคได้ค่ะได้
ได้ใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวยังไงคุณรวิตาไปเช็คอินตรงเคาน์เตอร์เช็คอินได้เลยนะครับโหลดสัมภาระ
Okay.
ขอบคุณมากครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ค่ะ ค่ะ ขอดูเอกสารหน่อยนะคะ
ค่ะ
คุณราวิตาเหล็กก้านะคะ
ค่ะ
เดินทางไปภูเก็ตใช่ไหมคะ ค่ะรอสักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าผู้โดยสารสนใจที่จะนั่งบริเวณไหนคะ บริเวณ ริมหน้าต่างหรือว่าบริเวณริมทางเดิน
เป็นริมหน้าต่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะนั่งบริเวณโซนหน้าหรือว่าบริเวณโซนหลังเครื่องบินคะ
เอาเป็นข้างหน้าเลยค่ะ
ได้ค่ะ นั่งฝั่งริมหน้าต่างโซน 13A นะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารมีสัมภาระอะไรไหมคะ
มีค่ะ
เชิญช่างได้เลยนะคะ
โอ้
โทษนะครับ ให้ผมช่วยไหมครับ ให้ผมช่วยไหมครับ